ยังคงอยู่กันในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับพาคุณผู้ชมนะครับไปที่อบต.พร่อนกันบ้างครับต้องบอกว่านายกอบต.พร่อนนะครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ได้มีการแต่งกายย้อนยุคด้วยชุดนักเรียนชุดแฟนซีครับในการลงพื้นที่ทำกิจกรรมร่วมกับเด็กๆครับ นี่แหละครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับคุณผู้ชมครับในบ้านจาหนันนะครับซึ่งก็ได้มีการจัดงานวันเด็กขึ้นครับโดยทางด้านของนายมุนอินฮะชั่นนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพร่อนนะครับได้มีการนำเจ้าหน้าที่อบต.เนี่ยแต่งกายด้วยชุดย้อนยุคครับชุดนักเรียนแล้วก็ชุด Power Ranger นะครับแล้วก็ซุปเปอร์ฮีโร่ลงพื้นที่ทำกิจกรรมส่งมอบความสุขรอยยิ้มให้กับเด็กๆครับซึ่งต้องบอกว่างานวันเด็กเนี่ยจะมีในวันพรุ่งนี้แต่ว่าวันนี้เนี่ยเขาได้มีการจัดกิจกรรมทั้งเรื่องของการเต้นประกอบเพลงเพื่อที่จะสร้างความสนุกสนานให้กับเด็กๆแล้วก็เล่นเกมด้วยนะครับถ่ายรูปนะครับซึ่งก็มีประมาณสัก50คนครับได้เด็กๆที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ต่างสร้างรอยยิ้มความสุขความสนุกสนานให้กับเด็กๆนะครับและต้องบอกนะครับว่ามีพี่ๆ Power Ranger นะครับได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยเด็กบางคนเนี่ยต้องบอกนะครับคุณวรวรรณครับว่า
ค่ะ
เกิดความกลัวแล้วก็ร้องไห้เนี่ยจนคุณครูเนี่ยต้องคอยเข้าไปยืนปลอบและก็ให้กำลังใจนะครับ นอกจากนี้ก็มีการจับรางวัลนะครับเป็นรถจักรยานยนต์เนี่ยมอบให้กับหนูน้อยผู้ที่โชคดีแล้วก็รางวัลอื่นๆมากมายเลยทีเดียวครับเพื่อจะสร้างขวัญกำลังใจนะครับให้กับน้องๆแล้วก็มีการเขาเรียกว่าแจกประกาศให้กับเด็กๆที่ได้ทำคุณประโยชน์กับทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอีกด้วยครับในสีสันก็น่ารักมากเลยทีเดียวครับ